الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين بحسن الختام وينذر الكافرين بالخيبة والضلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وبتقوى الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. ท่านพี่น้อง ผู้มีศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ เราต้องชุกุร ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณพระองค์ เยอะๆนะครับที่พระองค์ ยังมีโอกาส ได้ให้โอกาสกับเรา ที่ ได้ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรา ทุกคนได้ มีโอกาสได้ยืนหยัด นะครับปฏิบัติ ตามคำสอน ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สมกับ คำให้สัตย์ปฏิญาณของเรา ที่เรา พูดอยู่เป็นประจำก็คืออัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอให้สัตย์ปฏิญาณต่ออัลลอฮ์ว่า ไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ฉันขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อ ว่าต่อพระองค์ว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตเป็นรอซูลของพระองค์ เพราะฉะนั้น กะลิมะห์ทั้งสองเนี่ย จะจาก นะครับในวิถีชีวิตของเรา ในคำหนึ่งคำใดไม่ได้ ต้องอยู่กับเราทั้งสอง กะลิมะห์คำที่หนึ่งก็คือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ หมายถึง เราจะไม่ทำชิริก ไม่มีการอิชรอกไม่มีการขอสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์ขอต่ออัลลอฮ์โดยตรงจะขออะไรก็แล้วแต่มุ่งตรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กะลิมะอันที่สองว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราขอให้สัตย์ปฏิญาณว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ นั่นหมายถึงว่า เราจะยืนหยัด อยู่ใน แบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดชีวิตของเราเราจะไม่เปลี่ยนแปลง ตรงนี้พี่น้องต้องนึกเสมอนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ทางซาอุดี ได้ประกาศการเห็นดวงจันทร์นะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดว่า วันวูกูฟ วันที่ วันพฤหัสบดีเป็นวันวูกูฟทั่วโลก นะครับที่จะต้องถือศีลอดสำหรับคนที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วก็ <coughs> วันอีดิลอัฎฮา ส่วนใหญ่ทั่วโลกก็คือวันศุกร์นะครับ ปีนี้ศุกร์ กับอีดิลอัฎฮาตรงกัน เรียกว่า อีดอักบัรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะมีได้ทุกปี โอกาสอย่างนี้เรา อัลฮัมดุลิลละห์ เราจะทิ้งไปไม่ได้ ในความดีตั้งแต่วันที่1จนกระทั่งถึงวันที่10ที่เราจะอามาลุสซอลิฮะจะทำงานความดีไม่ว่าจะเรื่องของการอ่านกุรอานการซิกรุลลอฮ์นะครับ การถือศีลอด ในวันอาราฟะห์ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับในเรื่องของวันอาราฟะห์ว่า ใครที่ถือศีลอดในวันอาราฟะห์ อัลลอฮ์จะ อภัยโทษให้ ทั้ง เดือนที่ผ่านมาและเดือนที่จะมาถึงนะครับปีที่ผ่านมาและก็ปีที่มาถึงนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาประกาศอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ให้เราได้นึกเสมอว่าเราจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้เราได้ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ในกะลิมะชะฮาดะห์ที่เรายืนยัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศไว้ชัดเจนในเรื่องของอิสลาม อิสลามผมย้ำกับท่านพี่น้องเป็นประจำว่า อิสลามต้องเป็นอิสลามที่มาจากคำสอน เท่านั้น ไม่ใช่อิสลาม ที่มาจากคำบอกเล่า เราทำกันมาผ่านกันมานะครับปู่ย่าตายายของเราทำกันมาเราก็ทำกันไป แต่เดี๋ยวนี้ เราสามารถที่จะ หาข้อมูลข่าวสารในการเรียนรู้สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างกว้างขวางนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ให้เราทุกคนได้นึกเสมอนะครับเพราะงั้นโอกาสดีๆที่เราจะถือศีลอดในวันอาราฟะห์ที่ตรงกับทั่วโลกก็คือวันพฤหัสบดีนะครับ อัลกุรอานได้บอกไว้อย่างชัดเจนบอกว่า เรื่องของศาสนานั้น ท่านนบีทำปฏิบัติไว้ในรูปแบบนั้น23 ปีทำไว้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จนกระทั่งในวันอาราฟะห์ อัลกุรอานประทานลงมาว่าอัลเยามะอักมันตุละกุม วันนี้เราให้ศาสนากับพวกท่านทั้งหลายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ดีนะกุมศาสนากับพวกท่านทั้งหลายวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตี และเราให้ครบสมบูรณ์ในความโปรดปรานกับพวกท่านทั้งหลายครบสมบูรณ์แล้ว วะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา และเราอัลลอฮ์พอใจให้อิสลามที่อิสลามเป็นคำสอนให้กับพวกท่านทั้งหลายอย่างครบสมบูรณ์แล้ว นะครับ นี่คือ คำประกาศที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงท่านนบีไปอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์อุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ เป็นคำยืนยันว่า ท่านนบีเอาอิสลามมาครบสมบูรณ์แล้ว และเป็นการยืนยันว่า ท่านนบีคงจะอยู่ไม่นานแล้วเมื่อประกาศศาสนาอิสลามอย่างครบสมบูรณ์แล้ว ท่านนบีอยู่ไม่นานหลังจากนั้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ให้เราทุกคนได้ เรียนประวัติศาสตร์แล้วก็ย้อนมานึกถึงตัวเราว่า อิสลาม ที่เราได้ยืนหยัดนั้น ตรงกับที่อิสลามที่นบีนำมาสอนหรือไม่นะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์ นะครับ และวันศุกร์หน้าก็เป็น วันอีดิลอัฎฮานะครับ ซึ่งเป็น พี่น้องทุกคนเนี่ยได้ทำความดีนะครับแล้วก็ ประกาศให้ท่านพี่น้องหลายๆท่านนะครับว่าที่นี่มีอุทิยะห์ทำกุรบานด้วยนะครับก็เราก็ร่วมกันทำปฏิบัติตรงนี้นะครับให้ท่านพี่น้องได้ปฏิบัติกันตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เลือด เนื้อ หนัง นะครับอัลลอฮ์จะให้ผลบุญตอบแทน ไม่ทันที่หลั่งลงมาเลือดไม่ทันที่หลั่งลงมาถึงพื้นอัลลอฮ์ให้ความดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้กับพวกเราก็คือ ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวจิตของเราที่มีอีหม่านมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ชีวิตของคนเรา เราไม่สามารถ กำหนดชีวิตตัวเราเองได้ ทุกคนต้องนึกเสมอว่าเราอยู่ไม่นาน ชีวิตของเราก็กำหนดเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น เรื่องของ ชีวิตคนเราเนี่ย วิถีชีวิต เราสามารถสำรวจตัวเราเองได้ว่าเรามีอะไรบ้าง ที่ยังขาดตกบกพร่อง ที่ยังทำไม่ครบ ตามที่อัลลอฮ์ใช้ที่เราสู้สอนให้เราปฏิบัติ อัลกุรอานในสุเราะตุลกะฮฟี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ ในสุเราะตุลกะฮฟี อายะที่54ที่อัลลอฮฺบอกว่าวัดริบละฮุมมะซะลัลฮายาติดดุนยา อัลลอฮฺได้เปรียบเทียบ ชีวิตของคนเราในชีวิตดุนยานี้ ที่เราใช้ชีวิตในดุนยาทุกวันทุกวันเนี่ย กะมาซัน กะมามาอินอันดันนาฮุมินัสสามา อุปมาเหมือนดังน้ำ ที่เป็นน้ำฝนมาอุลมาตอรที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ตกลงมา ทุกวันที่ตกลงมาในแผ่นดินที่แห้งแล้ง นะครับเหมือนกับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ กะมาอินอันตันนามินัสสมา ฟักตะละตะบิฮีนะบาตุลอัรเมื่อฝนตกลงมาแล้ว ต้นหมากรากไม้ เราจะเห็นว่ามันเขียวขจีไปทั่ว ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะครับ เวลามีร่างกายแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นแน่นเราสามารถทำอะไรได้นะครับนะสร้างความกระปี้กระเป๋ากับตัวเราเองนะครับสุขภาพของเราดีขึ้นนี่เราสุโกตต่ออัลเลาะห์เยอะๆนะครับแต่ว่า ไม่นาน ฟะอัตบะฮะฮะชีมันตัดรุฮุริยา ไม่นานมันก็ต้นไม้มันก็เหี่ยวเฉาลงตามวาระตามสภาพของมันคนเราก็เหมือนกันเวลาแก่ลง ไอ้นู่นก็หย่อนนั่นก็หย่อนหย่อนไปหมด แล้วก็ร่างกายเราก็ทำอะไรไม่แข็งแรงนะครับมันก็ตามสภาพของคนเรา นี่คือสิ่งที่ อัลกุรอานบอกเอาไว้ แต่ว่า กุรอานฝากไว้ตอนท้ายนะครับให้เราได้รับทราบว่าวัลบากิยาตุสซอลิฮาต สิ่งที่บากิยาตแปลว่าสิ่งที่จะเหลือติดตัวเราไป นะครับ ไม่ใช่เหลือทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่เหลือบ้านช่องใหญ่ๆไม่ใช่เหลือ ลูกหลาน ที่ทำงานมีหน้ามีตาแต่วันวันหนึ่งไม่รู้กิบลัตอยู่ตรงไหน ไม่ใช่เหลือตรงนั้นวัลบากิยาตุสซอลิฮะที่เหลือคืออามันที่ซอและ งานที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราปฏิบัติ อัลลอฮ์ห้ามเรางดเว้น นี่คืออามันที่ซอและทั้งหมดเนี่ยที่จะเหลือติดตัวเราไปตอนเราตาย คอยรุนวะซาวาบุน วะคอยรุนอามาลาเป็นภาคผลของเราจริงๆเป็นผลงานของเราจริงๆที่เราทำบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ที่ทำเอาไว้ด้วยตัวของเราเอง นะครับหรืออามันที่เราละหมาดตรงกับรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นแหละที่จะติดตัวเราไป ละหมาดเหมือนกันแต่ถ้าละหมาดไม่ตรงรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คิดว่าอัลลอฮ์จะรับไหม หรือเราละหมาดอีดไม่ตรงกับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ในอีดิลอัฎฮา อัลลอฮ์จะรับไหมไปละหมาดวันวุกุฟหรือไปละหมาด ในวันที่ ที่เขา หรือเราวุกุฟแต่ว่าเขา ทำการปฏิบัติอิบาดะห์อย่างอื่นไม่ตรงกับรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นวันวุกูฟเป็นวันสำคัญรุ่งขึ้นก็คือวันอีดนะวันอีดุลอัฎฮาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำมาไว้ 1,400 กว่าปีก็รูปแบบอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ นี่คือข้อคิดที่อยากจะฟัง กับท่านพี่น้องให้เราได้ทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นอิบาดะห์นะครับที่จะเหลือก็คืออิบาดะห์ที่เราได้ทำเอาไว้ในวันกิยามะห์ที่ตรงรูปแบบนั่นเองนะวัลบากียะตุศอลิฮัตคอยรุนวะซวาบุนอามาลานั่นแหละเป็นอามาลาเป็นว่าเป็นความหวังของเราจริงๆเราอย่าไปหวังอย่างอื่นเลยครับ หวังให้ลูกหลาน ที่จะบริจาคเรามีทรัพย์สินเงินทองให้ลูกหลาน ได้มาใช้ อย่าไปหวังเลยลูกหลานนะครับถ้าเราไม่ส่งลูกหลานให้เรียนศาสนาลูกหลาน มีทรัพย์สินเงินทองเท่าไหร่ก็ไม่รู้คุณค่าลูกหลานถ้าไม่ส่งเรียนศาสนาสามารถว่าลูกหลานของเรานั้นจะขอดุอาให้กับเราไหมก็อาจจะไม่ขอดุอาให้กับเราด้วยนะครับซึ่งดุอาที่อัลลอฮ์จะมุสตะยับก็คือดุอาที่ลูกหลานขอให้กับเราอัลลอฮุมักฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอนี่แหละดุอาที่อัลลอฮ์ตอบรับมากกว่าดุอาคนอื่นก็คือลูกหลานดุอาให้กับเราแต่ต้องเป็นลูกหลานที่ซอและเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากกับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านพี่น้องมีลูกหลานส่งเรียนศาสนา ท่านภูมิใจได้เลยว่า ลูกหลานของท่านจะได้ขอดุอาให้กับท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสนใจในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวลูกหลานก็ไม่ใส่ใจที่จะส่งเรียนในเรื่องของศาสนา ท่านอย่าหวังเลยว่าท่านจะได้รับกุศลนะครับจากลูกหลานของท่าน ที่ไม่ได้เรียนศาสนานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้มีความหวัง ในความเป็นจริงถ้าท่านส่งลูกหลานให้เรียนศาสนาภาษาอาหรับนะครับโรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์เป็นโรงเรียนที่เพาะปลูกนะครับลูกหลานของท่านให้เข้าใจในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเด็กใหม่ เกือบ50กว่าคนนะครับที่มาเรียนที่นี่เพราะโรงเรียนของเรามีทุนการศึกษาจากต่างประเทศหลายๆสถานที่นะครับหลายๆหลายๆมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับก็บรรดาคณะครูทุกคนก็ภูมิใจด้วยว่า ลูกหลานหลายคนที่มาเรียนมีความตั้งใจเรียนแล้วก็เอาใจใส่ในการเรียนนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งสำคัญก็คือหนึ่งตัวเราเองก่อน ว่าเราต้องทบทวนตัวเราเอง จงสอบสวนตัวเราเองก่อนที่เราจะถูกสอบสวน ทดสอบตัวเราเองก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เรายังทำไม่ตรงกับรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอะไรบ้าง ที่เรายัง ทำสิ่งที่เป็นมะซียัตฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ ทดสอบหรือตรวจสอบตัวเราอินชาอัลลอฮ์และเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเรื่องของการตรวจสอบ เรื่องของการปฏิบัติของเราต้องมีการอิสละห์นะครับมีการปรับปรุงแล้วก็ ปฏิบัติ แก้ไขในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องไปและเราจะไปรับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันกิยามะห์นะครับเพราะว่าให้สมกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรองว่าอัรรอฮีม อัลลอฮ์ผู้ทรงปราณี คำว่าปราณีตรงนี้คอสลิลมุมินีน เฉพาะคนมุมินเท่านั้นที่จะได้รับอัรรอฮีมอัรรอมานนี่ในดุนยานี่ได้ทุกคน ได้ริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนเพราะอัลลอฮ์ให้ความเมตตาหมดในดุนยานี้แต่อัรรอฮีมเนี่ยไม่ได้ทุกคน ได้เฉพาะคนมุมินที่ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมกับคำปฏิญาณของเราที่เราบอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันให้สัตย์ปฏิญาณว่าไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฉันยืนยันว่านบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำยืนยันตรงนี้มันควบคุมอามัลอิบาดะห์ของเราทั้งหมดนะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามมานะครับ23 ปี ท่านนบีบอกว่า นบีได้บอกเอาไว้ว่าตะรักตุฟีกุมอัมรอย ฉันรอซูล ได้มอบมรดกอันล้ำค่ากับพวกท่านทั้งหลายไว้สองอย่างนั้น อิมาตะมักชักตุมิฮิมาลันตะดิลลูบะดีอะบะดาใครก็ตามยึดสองอย่างนี้ไว้อย่างมั่นคงแล้ว ลันตะดิลลูบะดีอะบะดาคำว่าลันตัวนี้ในหลักภาษาอาหรับก็คือไม่มีวัน ลันตะดิลลูบะดีอะบะดา เขาจะไม่หลง จากแนวทางอย่างเด็ดขาด นั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์คืออัลกุรอาน กุรอานอัลลอฮ์ไม่ได้ประทานลงมาให้เราอ่านอย่างเดียวเอาผลบุญนะครับ เพราะว่า กุรอานอ่านใครอ่านใครได้บุญแต่อ่านแล้วจะไปอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายไม่มีในแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าวะอัลลัยซะลิลิซานอิลลามาซะอาจะไม่ได้กับใครนอกจากสิ่งที่เขาทำเอาไว้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งกุรอาน วะซุนนะตีและแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มอบมรดกอันล้ำค่าตรงนี้ให้กับบรรดามุมินทุกคนนะครับวันนี้ขอฝากให้เป็นข้อคิดกับเราในวันนี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมะลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกัฟฟารา